ต่อไปไม่มีคน request แต่อยากแกล้งลูก ใส่เสื้อ ชุดเก่ง ใส่ไม่ได้ซักมาสามรอบแล้ว เสื้อกระรอกมันมีสองแบบ แบบที่หาง่าย เป็นเสื้อยืด จะมีกระโปรงไม่มีกระโปรงก็ไม่เป็นไร มันเป็นเสื้อกล้าม เสื้อยืด มันไม่มีแขน เสื้อกระรอกไม่ค่อยมีแขน เพราะมันหลุด นางแบบเริ่มหงุดหงิดแล้ว ช่างมัน ใส่หัว แล้วใส่ขา ล็อกคอตอนใส่ช่วยได้เยอะ เพราะมันดิ้นไม่ได้ ดึงขามาให้สุดนะ สองข้าง ต้นหอม ไม่ถนัดเนาะ ไม่ถนัดเนาะ ปกติไม่ท่านี้เนาะ เอาขามาอีกข้าง เสร็จครบ แค่นี้เอง อย่าเพิ่งไป กับอีกแบบหนึ่ง อันนี้หายากหน่อย บางคนตัดเอง มันเป็นเสื้อกั๊ก แบบเสื้อเชิ้ต ส่วนมากจะติดด้วยตีนตุ๊กแก ปรับได้เล็กน้อย เวลาใส่ ใส่ข้างที่จับล็อกมันก่อน อย่าหงิงดิ หลุด มันไม่ถนัดเนอะลูกน้อง ใส่ข้างที่จับล็อกมันก่อน แล้วค่อยใส่ข้างอีกข้างหนึ่ง แล้วติดแปะข้างหน้าให้พอดี แต่แบบนี้มันจะหลวมหลุดง่ายนะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หล่อยัง หล่อยัง